สวัสดีค่ะ FC ต่อกันยาวๆเลยค่ะ วันนี้เช้านี้ แม่นิดน้องปั้นนะคะ แกโทรมาหาป้าดอกไม้ก็มีภารกิจที่ต้องทำต้องไปตัดใบเฟิร์นหรือว่าใบไม้ที่มีรูปร่างสวยๆ เพื่อเอาไปให้นางประดับงานแกะสลักนะคะ ป้าดอกไม้จะเดินขึ้นไปบนภูเขานะคะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนี่ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่สูงเท่าไหร่ค่ะซึ่ง อุ๊ยทุกคนป้าดอกไม้เดินขึ้นมาก็ไกลพอสมควรนะคะ ผ่านป่ามอส จากตรงโน้นค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่ะ ป่ามอสจะอยู่ข้างล่างนะคะ ป้าก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ เจอแล้วค่ะใบเฟิร์นตัดไปให้แม่นิดนะคะ เพื่อทำคอลเลกชันงานแกะสลักของนางนะคะ ประดับประดาถาดอะไรอย่างเงี้ยละค่ะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ FC งานใหญ่มากอยู่ตรงโน้นนะคะป้าเฟิร์นที่ป้าดอกไม้จะมาตัดวันนี้เพื่ออีกหนึ่งภารกิจค่ะ มีบ้างนะคะที่เริ่มแห้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกเอาค่ะ FC เอาใบที่เขาเพิ่งที่ยังไม่แก่น่าจะได้ค่ะ สวยอยู่ค่ะ สวยๆค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวป้าดอกไม้ตัดใบเฟิร์นแป๊บนึงค่ะ FC เรียบร้อยค่ะ FC ทุกคนแม่นิดบอกว่า อย่าลืมฟักทองมาให้ด้วยนะคะผมดูก่อนว่าลูกไหนน่าจะโอเคนะคะ FC แตกแตกตรงนี้น่าจะยังไม่ค่ะ ลูกนี้ก็ยังไม่โดนแดดเท่าไหร่ น่าจะเป็นลูกนั้นค่ะ เพราะว่าเหลืองเยอะแล้วนะคะ FC เอาไปให้นางหนึ่งลูกค่ะเลยอยู่ไหน <laughs> หักแล้ว FC ลูกพอเหมาะค่ะ FC เนี่ย หอมหอมมันๆ อร่อยค่ะ เอาที่ไปตัดใบเฟิร์นเนี่ย เพื่อเอาไปให้แม่นิดแม่นิตยาคาร์วิ่งเพื่อนป้าดอกไม้นั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะเอาไปประดับถาดงานแกะสลักของน้องเขานะพรุ่งนี้นางได้รับเกียรติเชิญจากห้างโปรเดกาอยู่ชุมชนคงเต้นะคะ อยู่ในจังหวัดบาเล่เหมือนนางนั่นแหละค่ะ แกะสลักโชว์ค่ะ เพราะนั่นแหละค่ะนางก็รับคำเชิญค่ะ ทุกคนพรุ่งนี้เป็นวันแรก ป้าดอกไม้ก็ได้รับเกียรติเชิญชวนจากนางเหมือนกันค่ะนางบอกว่าเนี่ยป้าดอกไม้มาหน่อยสิมาช่วยจับโน่นนั่นนี่มาช่วยหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยป้าดอกไม้ก็แบบไม่ต้องคิดค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีมากค่ะน้อง เดี๋ยวพี่ไปช่วยค่ะทำอะไรให้บอกเลย แต่ว่าป้าดอกไม้ไม่ได้แกะสลักนะคะ แม่งานก็คือแม่นิดนะคะ ป้าดอกไม้จะไปเป็นลูกมือด้วยความเต็มใจเลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยป้าดอกไม้จะชื่นชอบแบบฝีมือในงานของนางอยู่แล้วค่ะเขาแกะสลักได้แบบโอ้สวยงามมากยินดี ดีใจไปกับนางด้วยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันค่ะตื่นเต้นค่ะทุกคนดีใจด้วยที่จะได้ไปอยู่ข้างๆน้องไปให้กำลังใจ ก็คือนางทำได้ดีนั่นแหละค่ะ ก็คือเราชื่นชอบเราก็ไปเห็นแล้วเราก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่ก็คือชุดที่เตรียมพร้อมนะคะ เอาไว้ใส่สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ จะเป็นผ้าถุงลายไทยแล้วก็จะมีเข็มขัดไปคาดเอวนิดๆแล้วก็มีเสื้อแขนยาวสีดำแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะให้ความอบอุ่นบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้ว จริงๆเราก็ไม่มี เป็นเซตนะคะทุกคนแต่ก็พอใส่ไปได้ค่ะ มีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่นะคะ ก็พรุ่งนี้ก็มีโอกาสได้ไปร่วมงาน จะช่วยนางให้เต็มที่แหละค่ะไป ค่ะทุกคนได้เวลาออกเดินทางแล้วค่ะ ยังมืดๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้กำลังไปที่บ้านแม่นิดนะคะทุกคน ทุกคนคะป้าดอกไม้มาถึงบ้านแม่นิดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในทักทายทุกคนนะคะ แม่นิดไอ ปวดหลังทุกคน มาแล้ว นางมาเปิดประตูมื้อนี้สิพาป้าดอกไม้ไปเฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปแกะสลักป้าดอกไม้จะไปเป็นลูกมือให้นะคะ
เอาฟักทองมาให้นาง อันนี้จะเอาไปแกะสลักให้นางสิไว้กินเองโอ้แน่
ขอบคุณค่ะ เอาไว้กินมันหายาก
<laughs> เอามาให้ลูกนึงก่อนแปะโปไว้
แมนแมนตาแสบ
เอาเว้าให้ฟังแหน่แม่นิดสิพาไปหยังก่อมื้อนี้
ได้ชิม วันนี้นะคะนิดได้รับเชิญจากร้านโปดิก้าขายส่งนะคะ ก็คือเขารับเชิญไปแกะสลัก1อาทิตย์นะคะ แล้วก็มีแกะถาดแกะสลักไปโชว์ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะไป
โอเค
เข้าบ้านก่อน
ขนของขึ้นรถค่ะ ไปจ้า ไปแม่นิดไปมันสิบ่ทันเวลา โอเคหรือยังคะ
เรียบร้อยค่ะ ไป
ของนางเยอะมากค่ะ
เปลี่ยนรองเท้าก่อน
เรียบร้อยค่ะทุกคนนางกำลังพาป้าดอกไม้ไปหน้างานแล้วนะคะ
ไป พร้อมเดินทาง
พวกเราก็ขนของขึ้นรถเสร็จแล้วค่ะ ไปเลยค่ะแม่นิด ถ่ายบรรยากาศนะคะ ทุกคนแม่เราขึ้นทางด่วนค่ะ
บรรยากาศตอนเช้านะคะ รถเยอะช่วงเช้า อุ้ยนกพี่ดอกไม้เห็นมั้ย ดำ
นก โอ้ทุกคนเห็นฝูงนกไหมคะ
อู้
นั่นแหละนกมากินองุ่นนะคะเนี่ย
แมน
โอ้เยอะมากเลยอะ
ถ้าลงไร่ไหนนี่คือ
หมด
หมด
ถึงแล้วค่ะโปรเดก้าเกือบไม่ทันทุกคน
ตอนเช้ารถไม่เยอะ
ดีมากเลย หัวหน้าทีมกับลูกทีมมาถึงพอดีค่ะ
ใช่ ลูกทีมแบบเร่งรีบมากหน้าทีมตื่น6 โมงเช้า
Merci beaucoup แม่นิดขับรถดีมาก
โอ้ยแมสซี่ปาดดอกไม้นั่นแหละ
ค่ะทุกคนพวกเราเอารถเข็นมาใส่แล้วก็เข็นขึ้นไปค่ะโน่นค่ะนางกำลังเข็นรถมานะคะนอกไม่ไปพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะทุกคน
นี่
อ้าว ลูกพี่จัดของลูกน้องถ่ายคลิป หลายเฮ็ดจังซี่ติล่ะเอาของเบาไว้ข้างหลังแล้วเอาของหนักนะมาไว้เทิงหน้าโอ้ยมีการสั่งหัวหน้าพร้อมเด้ป้าดอกไม้มื้อนี้เออให้มันกันไว้มันจะลื่น
สัมภาระ ข้างหน้า สั่งได้สั่งได้
ก็เอาใบไม้นั้นไว้หมองกลาง
นี่
โอเคบ่แม่นิด
สิเนาะ โอเคสมบัติพัสถานค่ะ
เอามาใส่ให้มันเบิด
ลงทุนขนาดไหนตะกร้าก็หูขาดไปแล้ว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยซ่อมเนาะ ให้ซอยบ่นี่
บอ
โอ้สุดยอดเลยทุกคนดูแม่นิดเปิดให้เบิ้งได้บ่เพราะทุกคนดูผลงานนาง
แผ่นแทน
<gasps> อันนี้นางแกะกี่วันเนี่ยโอ้โห
หลายวันอยู่นะทุกคน2-3 วันเพราะว่ามันหลายอย่าง
ดูนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นโบแดงเลยนะคะเป็นชื่อของห้าง โปรเดกานะคะทุกคน
โอเดกา นี่ป้าดอกไม้ดอกขาที่แกะปะนั้น
ครบรอบ20 ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาดีๆเด้ออย่าให้ลมอันนี้ก็จะเป็น
นี่
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นปลาเป็นด่อกไม้ที่นางแกะนะคะทุกคนอุ้ยแบบสุดยอดเลยทุกคนดูผลงานนางค่ะ
ใช เนาะ
ทึ่งมากเลยค่ะ
สวยมาก
เวอร์วังอลังการงานสร้างจริงค่ะแม่นิดสุดยอดสมเป็น
โอ้ย มีความ
professional นะภูมิใจในตัวเองบ่
ป้าดอกไม้รู้ไหมว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทย
ใช่
เราจะต้องทำให้ดีที่สุด
โอ้ทำดีที่สุดแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่จัดโต๊ะแค่นั้นเอง
นี่อันนี้น่าจะต้องให้ป้าดอกไม้ถือ
อันนี้คืออะไรเปิดให้ดูได้ไหม
แต่เมลอนค่ะนี่
โอ้ยทุกคนดูค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราขนส่งนะคะเราต้องแบบ ป้องกันไม่ให้เขาขยับเดี๋ยวจะเสีย
โอเคแม่นิดป้าดอกไม้ขอถามหน่อย
หาย ค่ะ
สิ่งนี้เจ้าได้แต่ใดมา เดี๋ยวอยากจะบอกว่าแม่นิดน่ะไม่ได้สักแต่ว่าแกะสลักนะทุกคนนางมีที่มาที่ไปนางเป็นครูสอนได้ค่ะ แม่นิดไปแข่งขันที่ใดมา
จริงๆนะต้องเริ่มก่อนนะคะ ต้องเริ่มก่อนว่านิดเรียนแกะสลักที่ไหนเพราะมีคนถามเยอะมากไม่ได้ไปเรียนแกะสลักที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
เรียนด้วยตัวเอง
ตัวเองด้วยพรสวรรค์แล้วก็
พรสวรรค์และพรแสวง
จนแกะได้แล้วก็มีช่วงปี 2018 นะคะ ทางสถานทูตไทยนะกรุงเบิร์นก็มีแข่งขันเนาะ
แล้วแม่นิดคนเยอะไหมวันนั้นที่ไปแข่ง
เยอะค่ะคนเยอะ
แม่นิดแข่งขั้นยากสุดใช่ไหม
มันมี 3 ระดับนะคะ ก็มี basic แล้วก็พื้นฐานปานกลางนะคะ แล้วก็ขั้นสูงขั้นสูงนี่ก็คือระดับที่ยากที่สุดนะคะ นี่ก็ลงขั้นสูงแล้วก็ได้ชนะเลิศมาจะไปคิดว่าการแกะสลักธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มเติมมูลค่าแล้วก็สร้างอาชีพได้นะคะ ไม่ใช่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราฝึกด้วยตัวเองมันจะเป็นอาชีพไม่ได้ วันนี้ก็สำเร็จนะ
พร้อมยกงานค่ะเตรียมของค่ะ ต้องเร่งลูกพี่เรา
เขาเอาสีแดงมากเลยนะแต่ว่า
ดักกีบไหม
Vous voulez avoir une chaise, vous dites, hein.
Peut-être.
Une chaise.
Oui, encore. ที่มัดเป็นอย่างไรเอาเนี่ยมายังต้องเสียใจเอาแนวมัด เอาอันนี้มัดบ่สั่น
ตัวเบิ้งมันเข่าตาบ่ได้บ่อยมันเป็นธรรมดา
บ่เอาบ่เอาคืออยู่ละเอาอันนี้มัดบ่เครื่องใหม่มัดบ่ มันก็บ่คิดว่าสิออกมาเจอพรมแดง
มันเดินพรมแดงมันมากดี เอามาไปแล้วเบิ่งดูล่ะข้างหน้าข้างนี้มันจะโอ้ว่าเอาตัวบึงไป
เอาให้มัน
ใส่ให้มัน
เจ้าเฮ็ดให้มันดูอยากเฮ็ดให้มันแบบนี้ ได้บ่ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง โอเคอยู่แต่แบบ
แม่น จับอยู่บ่โดนนะ เป็นชั่วโมง
โอ้ย
บ่
บ่ต้องมันเป๊ะหลายดอก
ของสิมา ดีนะล่ะ แต่ว่าเอื้อยอยากเฮ็ดแบบให้มันเนียบไหม
บ่ต้องเนียนดอก
ไม่เห็นเบิ่งไกลๆมันโอบ่ เอาสิบ่ เออเอาบ่น่าเกลียดดอก
แม่น
เอาตัวเบิ่งเอา
มันเป็นแบบศิลปะแน่
เออเอาทางขวาแม่ล่ะกีบมันอันนี้กีบมันย่นนะหั่นน่ะ โอ้อันสุดท้ายเออเออ อันสุดท้ายเออ
คนศิลป์กับคนเป๊ะมาอยู่นำกัน
มันสิเข้ากันบ่พี่น้องแม่นิดศิลป์ป้าดอกไม้เจ้ากี้เจ้าการ
บ่คนศิลป์นะเขาสิให้มันแบบมีแบบลูกเล่นน้อย
เอาโอเคโอเคมาจัดของจัดของ บอกเลยว่าให้ยกนะ ให้เลยยกนะ
เดี๋ยวจะตั้งกันเด้อ
เร็วๆเด้อ
โอ้ยอย่าเร็ว
ทำเวลา นี่มัน8 โมงแล้วเด้หน่อย อีก2 ชั่วโมงนึงอ่ะ
10 โมงคุณบอก
เอาอีก2 ชั่วโมงเอาไปทางนี้
ค่ะ เอาก็ห้างอยู่แกะ10 โมง 11 โมงก็ได้
เดี๋ยวให้
อยู่ที่เฮา
โต๊ะนี่มันต้องเอามาไว้ข้างนอกดีกว่าเอาโต๊ะโชว์เด้ มันน่าโกรธนะ
แม่น
แม่นเด้มันต้องเลือกค่ะ
ประตู
โต๊ะนั้นสำคัญ
มันสิ เป็นประตูนี่แหละ
สถานที่มันหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง
นี่จึงเอาโต๊ะต้องเอาโต๊ะตัวนั้นออกมาก่อนจะวางของเลย โอเค
ได้อยู่มั้งพี่น้อง
อันนี้เขามาเบิ่งนี่สิเขามาได้บ่
เขาฟังนี่แล้ว
ถ้าเขาฟังนั้นเขาก็ต้อง
เขาก็ยับโต๊ะ
เขาฟังไหนเขาฟังนั้นเอาโต๊ะมาที่เด้ ให้เขาทางเดียวเพราะว่าเขาสิได้ขยายพื้นที่เขาทางนั้นก็ต้องเอาโต๊ะเนี้ยมาที่อีก เราเอาถังขยะมาไว้ทางที่ อันนี้ถังขยะสำหรับเฮาโดยเฉพาะแม่นโอเคถังขยะ โอเคบ่ได้ ถังขยะ ถังขยะที่ใหญ่โต เอามา
มันเหลือว่าได้เลย
โอเคจะตัดใจทั่วสถานที่
นี่ก็ต้อง เอา
โอเคได้อยู่
มันต้องมีขยะ
Voilà.
Merci beaucoup.
Si vous avez besoin de quelque chose, faut dire.
Je peux pas faire ainsi, hein. Je verrais bien mettre un peu d'orange.
Celui-là, ici, là. Oui, pas de souci, oui, bien sûr.
Ni tu peux bouge là-bas.
Comme ça?
Oui, parce que avec ça, ça va pas. Oui, maintenant c'est bien.
Voilà.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ça c'est bien นิด บางทีก็สิ่งเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะ ป้าดอกไม้ก็บ่นแม่นิดทุกคน ทำไม่ล่านะสก็ เบิ่งเวลาดิ โอ้2:30แล้วหญิง
หอยสาน้ำจบกันเลย
แม่
โอ๊ย
ป้าดอกไม้บ่นแม่นิด
เดี๋ยวสิโทรหา
แม่นิดโดนกระตุ้นแล้วไปไม่ถูกเลยบ่นมากเลยค่ะ ตอนที่ยังไม่เปิดกล้องป้าดอกไม้บ่นแม่นิดอย่างแรงเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เปิดกล้องแล้วต้องหยวนหยวนๆหน่อย
ต้องเบาๆไว้เบา
งาน
Waouh.
ตัดลวดให้นางค่ะ
Wow. Est-ce que vous avez assez de place?
Oui.
Est-ce qu'il vous faut une autre table? Il vous faut quelque chose?
Non, je crois ça va.
Ça va? C'est incroyable.
C'est magnifique.
C'est incroyable. Combien de temps vous avez pris pour faire ça?
Oh. <laughs> C'est long, oui. Un poisson comme ça.
Wow.
C'est joli.
C'est des courges. Merci beaucoup.
Des courges. C'est incroyable. Incroyable.
C'est bon, Nick? On va continuer à couper ça.
Magnifique.
Oui, parfait.
Salut. Ouais, servez mon café, hein.
Jus d'orange?
Oui, il y a du
ดอกไม้มันเหมือนมันมอง เสียบตรงกลาง
Tu mets ta main dessous et puis tu
เสียบตรงกลางตรงกลาง
Tu mets la main dessous comme ça. Tu essayes de bien le plaquer.
Vraiment, c'est incroyable. Si jamais il y a des cafés, il y a à boire, à manger, vous pouvez prendre tout ce que vous voulez à la cafétéria. Il ne faut pas hésiter, hein. Il faut venir me chercher si vous avez une question, quelque chose, ou besoin de quelque chose, il ne faut vraiment pas hésiter, hein. C'est incroyable. Je ne sais même pas comment ils font faire ça.
Mais est-ce que tu sais couper?
C'est bon que je fais là.
Oui.
Un couteau. Ah oui, t'es comme ça, non?
Ouais, et puis j'arrache <laughs> la viande en fait.
Moi, je prends.
Sauvage.
Ouais, samedi soir, je me suis refait une côte de bœuf. Bolognaise.
Ça va.
À la poêle,
Les châtaignes, là, pour la crevettes, comme ça, j'amène.
Je l'ai vraiment fait avec de la viande
C'est dur, hein, des
très bonne.
C'est un
Après, j'ai fait cuire pour faire la poulpe. Ouais, après, j'ai senti que c'est pas que à la fin, j'ai bien quand j'ai vu ça.
Ah,
pour que ça revienne juteux et puis que ça revienne tendre. Ouais.
วันนั้นว่าดอก จ้าตัดอีกใส่อันนี้ ตัวใหญ่เนี่ยอาจจะใส่อันนี้โอ้ตัดก็ต้องก็ต้องตัดยาวเนี่ยเพราะมันหนัก เข้าใจบ่
จ้ะ โอเคไหมหรือว่าเอาขึ้นอีก
ขึ้นอีก
โอเคไหม
บ่แม่นยาวอีก
ตัดให้เบิ่งค่ะเอายาวเอามาเป็นค่ะ เอามาต้องให้เป็นไป เอาเรื่องนี้
T'as donné ça ou t'as encore? T'as donné ça.
Bonjour. FC วันนี้ป้าดอกไม้ก็มาช่วยนางประดับถาดนะคะ ที่หลักๆเลยก็คือป้าดอกไม้บ่นให้นางบ่นตลอดค่ะ
ไม้มาช่วย
ผู้ช่วยบ่นหัวหน้าค่ะ ทุกคนเป็นเรื่องธรรมดาของป้าดอกไม้กับแม่นิดนะคะค่ะฝีมือนางอลังการงานสร้างค่ะ ทุกคน เราได้มาช่วยเล็กๆน้อยๆนี่ก็คือ ใบยังแม่นิดนี่
ใบประกาศ
ใบประกาศนียบัตรใบประกาศรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งแกะสลัก แข่งขันแกะสลักขั้นยากสูงสุดนะคะ ทุกคนดูเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ใบการันตีของนางนะคะ ไม่ใช่ว่านางสัก แต่ว่าจะแกะจับมีดมันไม่ใช่ค่ะ นาง มีทุกอย่างครบค่ะ ทุกคนก็ภูมิใจกับนางด้วยค่ะ ยินดีด้วยจริง ๆ นะแม่นิดโอเคบอ โอเคเราบอเศร้าซันเราบอถือจม
เศร้าซันละค่ะ
มีความรู้สึกจังใดถือจมถือเทศ
โอ้ยฝ่าวว่าสัน จมคักจมแน่สิพาไปกินกาแฟหายใจเย็นบอ บอ ตัดเล็บไปกับโจมไปพี่น้องกับแม่นางเล็บพังที่ใดบุ นี่สวยไหม
งามสุดยอด
วันนี้ก็ขอบคุณป้าดอกไม้นะคะ
จ้าหันยังมาแล้วดินี่ยังขันยื้อกลางๆ ยังไปบ่ถึงทางยังสิถือจมไปตลอดมือเด้อมือนี้ยะ จมตัว เอามาแม่นิดสุดยอดเลยเนาะจัดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอเคบ่ค่ะรู้สึกจั่งใดภูมิใจในตัวเองบ่
โอเคค่ะ รู้สึกดีมากรู้สึกภูมิใจมากวันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้นำเสนอ เอกลักษณ์ไทยแล้วก็เป็นอะไรที่มัน ไม่สามารถมีใครลอกเลียนแบบเราได้ง่ายๆเพราะเป็นอะไรที่แบบ original จริงๆใช่ค่ะ
ใช่เป็นฝีมือเป็น มันเป็นฝีมือของเฮาล้วนๆบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮาได้
ใช่ ใช่
ยินดีนำแม่นิดฝีมือสุดยอดอ่อนซ่อนผลงานของนางจ้ะ
ภูมิใจนำเสนอมากๆแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะป้าดอกไม้มาช่วยถ้าไม่อย่างนั้นก็คงไม่เรียบร้อยขนาดนี้เราทำกันแป๊บเดียว
สุดยอดเลยผลงานของนาง ใช่ มาช่วยอะไรคะช่วยบ่นเหรอ
ช่วยบ่นช่วยทำค่ะช่วยทุกอย่าง
ต้องพูดให้ต้องชัดเจนนะแม่นิดป้าดอกไม้มาช่วยอะไร
ช่วยทุกอย่างอยากขอนำเสนอนิดนึงนะคะขออธิบายนิดนึงเกี่ยวกับงานแกะสลักเนาะก็อันนี้คือแตงโมนะคะนี่แกะเป็นชื่อร้านแล้วก็ฉลอง
เป็นชื่อของห้างโปรเดกาเนาะ
ใช่ ใช่ฉลองครบรอบ20 ปีของร้านนะคะแล้วก็จะเป็นดอกแครอทเนี่ยแครอทเนี่ยแกะเป็นดอกข่านะคะแล้วก็ปลาเนี่ยแกะจาก
20ปี มักฟักทอง
ฟักทองใช่ฟักทองแกะเป็นปลาตะเพียนเป็น
สวยงามมากค่ะทุกคน
กลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็มีดอกไม้ที่เป็นแกะจากแครอทนะคะเมลอน
อลังการงานสร้างแล้วอันนั้นมันคืออะไรคะ
อันนี้ก็เมลอนค่ะ อันนี้เหรอคะ
อันนี้ค่ะมันอีหยังเกาะ
อันนี้คือ
กิ่งองุ่นเนาะที่
กิ่ง เถาวัลย์ขององุ่นนะคะที่มัน
กิ่งต้นองุ่นที่ป้าดอกไม้ตัดทิ้ง
กิ่งต้นองุ่นเออใช่ใช่กิ่งต้นองุ่นที่ป้าดอกไม้ตัดนะคะแล้วก็เอามาให้ห
รื้อออก มันก็เป็นงานศิลป์ได้เนาะมันก็เป็นได้ทุกอย่างเนาะ
รือออก ใช่มันจะเป็นเหมือนมีกิ่งไม้มีใบไม้มีดอกไม้นะคะก็คือสวยมาก
บูชู
ภูมิใจนำเสนอมากค่ะทุกคน
ดีใจมากค่ะทุกคนป้าดอกไม้มาช่วยนางป้าดอกไม้ก็อิ่มเอมมีความสุขด้วยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วคนเตรียมโต๊ะไว้ให้เราแบบเป๊ะเวอร์มากก็คือโต๊ะโชว์นี่คือสูงกว่าโต๊ะทำงานนี่คือเป็นอะไรที่เราแบบคิดไว้แล้วอยู่แล้วนะคะ
อลังการเนาะแม่นิด ภูมิใจบ่
ภูมิใจมาก
ภูมิใจในผลงานเจ้าของภูมิใจในตัวเองยินดีด้วยจ้ะป้าดอกไม้ก็มีความรู้สึกดีมากภูมิใจไปด้วยกับนางค่ะทุกคน
ภูมิใจสุดๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยเนาะ
ใช่สวยงามมาก
ไปเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเราจะไปเปลี่ยนชุดที่เป็นผ้าถุงแบบนุ่งแบบไทยนะคะมานั่งแกะสลักโชว์
ชุด ก็จะมี เราสองคนก็จะทำให้เหมือนมีกลิ่นอายไทยๆก็ใส่ผ้าถุงลายไทยเนาะแม่นิดเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ไปเปลี่ยนกันเลยค่ะ เบรกแล้วค่ะพี่น้อง
ไป
แม่นิดทำงาน1 ชั่วโมงนะคะแกะได้กี่ดอกเนาะแม่นิด
ห้าดอกอยู่นะ
ได้เยอะอยู่ค่ะ
ห้าดอก
ไปเดี๋ยวนี้นางก็จะพาไปกินข้าวเที่ยงค่ะทุกคน
ไปร้านอาหารค่ะ
โอเค
อุ้ยหนาวไปนางแก๊ส
ทุกคนคะอันนี้ป้าดอกไม้ก็ไปหาอุปกรณ์นะคะเพื่อจะมาฉีดน้ำ ทำความสดชื่นให้ งานของบอสนะคะวันนี้งานป้าดอกไม้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะสเปรย์นะคะ โอเคไหมคะบอสสเปรย์แล้วค่ะ
โอเคค่ะ จริงๆเราอยู่ในห้องเย็นนะคะเหมือนอุณหภูมิน่าจะอยู่
มันแห้งแต่มันไม่เหี่ยวนะแม่นิด
ใช่อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ 18องศานะ
นี่แหละค่ะงานป้าดอกไม้ก็คอยดูแลนิดๆหน่อยๆจุกจิกโน่นนั่นนี่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ก็ช่วยกันไปหนาวไหมคะแม่นิด
ไม่ใส่เสื้อแล้ว หนาวอยู่ได้
ดูค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบวบฝรั่งนะคะ นางแกะ2 ชั่วโมงไหมแม่นิดเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวยงามอลังการงานใช่เนี่ย Bonjour ค่ะทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้ก็มาช่วยงานแม่นิดเป็นลูกมือค่ะ หยิบโน่นจับนี่ให้นางแล้วก็บ่นให้นางนะคะ ทุกคนน้ำตาเล็ดก็มีบ้างนะคะ เพราะว่าป้าดอกไม้บ่นให้นางเยอะค่ะ
น้ำตาเล็ดนี่ไม่ใช่อะไรนะ หัวเราะเยอะ
ยินดีภูมิใจกับนางด้วยค่ะ ผลงานของนางก็อลังการงานจริงทุกคนมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนางได้รับใบประกาศผู้ชนะเลิศเนาะรางวัลที่1อะเนาะขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC สวัสดีค่ะ